ช่วงที่ สี่
เรื่องนี้ไปดูเรื่องร้อนกายแต่อุ่นใจยังไงไปดู
สวัสดีครับผมนายปกรณ์พัฒน์ทองแสงเจ้าพนักงานเทศกิจชำนาญการฝ่ายเทศกิจสำนักงานเขตวังทองหลางเหตุเกิดกลางสี่แยกไฟแดงตรงเกาะกลาง
ขอย้ำอีกที เรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง ที่แยกไฟแดงแห่งนี้ครับ อากาศกำลังร้อนมากเลย แล้วที่ร้อนยิ่งกว่าอากาศก็คือพื้นครับ ขนาดมอเตอร์ไซค์จอดติดไฟแดงเนี่ยยังต้องหลบร่มเลย เนี่ยร้อนจริงๆดูสิครับเนี่ยโอ้โหเอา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 อะไรเนี่ยพี่พี่พี่หลบร่มแล้วแล้วไปทำไมอะ พอดีเห็นน้องเสื้อแดงคนเนี้ยแกยืนร้อนเท้าเต้นกระยองกระแยงอยู่บนฟุตบาทน่าสงสารมากเลยอ่ะ เอาแล้วพี่ทำไงอ่ะ พี่ก็ถอดรองเท้าให้เขาไง ฮะ เอาถอดให้เขาแล้วพี่ก็ไม่มีรองเท้าใส่อะเด้ พี่ไม่มีรองเท้า แต่พี่อยู่บนมอไซค์ไงเขาทุกข์กว่าพี่เยอะ ให้เขาใส่ไปเถอะ จิตใจพี่นี่สุดยอดเลยอ่ะ โอ้ยดูครับ ชายหนุ่มคนนี้นะครับ ขี่รถมอเตอร์ไซค์มาหลบร่มอยู่ แต่เห็นชายเร่ร่อนยืนร้อนเท้าครับ เต้นกระยองกระแยงอยู่ริมฟุตบาท แกเลยสงสารไปจอดรถเทียบ แล้วก็ถอดรองเท้าให้ โอ้โห แม่ใจพี่นี่ หล่อจริงๆ ใจพี่มันทำด้วยอะไรอ่ะ ยิ่งใหญ่เหลือคณาขอกราบสามคลากลางอุราที่งดงาม โอ้โห
ร้อยจิต และร้อยดวงใจกราบตรงหัวใจ ตรงหัวใจที่แสนงาม
ขอย้ำอีกที เรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆ ไม่ใช่ตัวแสดง
ปรากฏว่ามีชายเร่ร่อนคนหนึ่งนะครับก็ยืนรอข้ามถนนแต่บังเอิญว่าอากาศร้อนพื้นก็คงร้อนนะครับแกก็ยืน อยู่สักพักหนึ่งปรากฏว่าพี่มอไซค์เห็นแกไม่ใส่รองเท้ากลัวว่าเท้าแกจะร้อนก็เลยถอดรองเท้าให้ชายเร่ร่อนไป นะครับชายเร่ร่อนก็โอ้โหดีใจใหญ่เลยขอบอกขอบใจเป็นอย่างมากนะครับ เป็นภาพที่น่าประทับใจที่สังคมไทยยังมีผู้เสียสละ
ใจพี่หล่อทะลุแดดเลยนะ ยกนิ้วให้เลย
ขอขอบคุณคุณปกรณ์พัฒน์ทองแสง เจ้าพนักงานเทศกิจชำนาญการสำนักงานเขตวังทองหลาง เจ้าของเรื่องถอดรองเท้าให้คนเร่ร่อน
เรื่องนี้ไปดูงานแต่งกับของคู่กัน อะไรคู่กับอะไรไปดู
สวัสดีครับ ผมนายสถาพรมะลิอ่อนนะครับอาอาชีพช่างภาพครับ อยู่จังหวัดสุพรรณบุรีครับผม ก็ประเด็นวันนั้นคือผมไปถ่ายภาพงานแต่งครับ งานหนึ่งช่วงพิธีรับช่อดอกไม้จากเจ้าสาวครับ
ขอย้ำอีกที เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดงที่งานแต่งงานถึงขั้นตอนที่สาวโสดทุกคนรอคอยนั่นคือการแย่งช่อดอกไม้ของเจ้าสาวถ้าใครรับช่อดอกไม้เจ้าสาวได้ก็จะได้แต่งงานเป็นคนต่อไปเอาล่ะครับสาวๆถือปลายเชือกไว้คนละเส้นครับแต่จะเป็นเพียงเส้นเดียวที่ผูกไว้กับช่อดอกไม้ที่เหลือเนี่ยเป็นเชือกหลอกนะครับดูซิว่าสาวโสดคนไหนจะได้ไปเอาหนึ่งสองสาม ว้ายโอ้โห สาวน้อยร้อยปีคนนี้ได้ครับโอ้โหไม่น่าเชื่อไปดูกันอีกทีครับเชือกหลายเส้นสาวๆสวยๆถือกันเพียบเลยแต่กลายเป็นเชือกหลอกหมดมีเส้นจริงเส้นเดียวสาวน้อยเกือบร้อยปีคนนี้ครับ ดูสิครับโอ้ยสาวเชือกมารับเลย โอ้ยเต้นเต้นเต้นยายดีใจเหรออ๋อดีใจดิข้ารอมาตั้งเก้าสิบปีไม่มีใครมาเลยเนี่ยปีนี้แหละจะได้แต่งงานแล้วช้าใจเยอะ โอ้เฟี้ยวฟ้าวมากแวววาวจริงๆเลยคุณยายสุดยอด แวววาวแวววาว
ว้าวว้าวว้าวแววแววก็เจอเพื่อนแล้วแววว้าวว้าวเห็นแล้วต้องลองเจ้าเจ้าต้องลองว้าวว้าวว้าวแววแววว้าวว้าวว้าวแววแววก็เจอเพื่อนแล้วแววว้าวว้าวเห็นแล้วต้องลองเจ้าเจ้าต้องลองว้าวว้าวว้าวแววแวว ว้าวว้าวว้าวแววแววก็เจอเพื่อนแล้วแววว้าวว้าวเห็นแล้วต้องลองเจ้าเจ้าต้องลองว้าวว้าวว้าวแววแววว้าวว้าวว้าวแววแววก็เจอเพื่อนแล้วแววว้าวว้าวเห็นแล้ว
ขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง
บรรดาสาวโสดก็ออกมายืนถือเชือกว่าใครจะได้รับช่อดอกไม้ต่อจากเจ้าสาวครับ ปรากฏว่าคนที่ได้เป็นคุณยายวัย เก้าสิบ ปีครับ เป็นผู้ได้รับช่อดอกไม้ คุณยายดีใจเต้นสนุกสนานเลยครับ เรียกเสียงหัวเราะให้กับคนทั้งงานในวันนั้นเลยครับผม
ช่อดอกไม้ก็ได้แล้ว อายุก็ได้แล้ว ขาดแต่เจ้าบ่าวแล้วล่ะ
ขอขอบคุณคุณสถาพรมาลีอ่อนช่างภาพอิสระจังหวัดสุพรรณบุรีเรื่องคุณยายรับช่อดอกไม้เจ้าสาว
พักอีกสักครั้งแล้วกลับมานั่งดูเบรกสุดท้ายครับ